สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้แม่เพ็ญอยู่ที่ไสนี่ อยู่บ้านบากนี่แหละค่ะ แต่ว่าออกมานอก เอาตังทอนมาให้คุณแม่ค่ะ คุณย่า เพิ่นสั่งครีมกันแดดกับเซรั่ม สิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นใช้ดีบ่ เป็นจั่งใดแม่ใช้
ใช้ดีอยู่ หน้านิ่มดีอยู่
แม่นบ่
จ้า
มันคันหน้าเฮามันอันแห้งนะ ใส่
หน้าหนาวแม่ก็เลยซื้อมาใส่ เพราะว่ามันสิได้บำรุง
จ้า
เนาะ
แม่นค่ะ บำรุง แม่น หน้ามันแห้ง เฮาใส่ตัวนี้มันจะชุ่มฉ่ำเด้
เออ นั่นล่ะ มันให้หน้าชุ่ม บ่ให้หน้าแห้ง
อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่น
แม่ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทา
กับเนาะ ราคาเป็นกันเอง ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาว แม่หรือว่าเจ๊แดงเพิ่นจัดโปรโมชั่น แม่เอาอยู่บ่ครีมชุดหนึ่ง 1,100 บาท
อันเดียวก่อนลูก อันครีมเก่า ใส่ครีมเก่าให้มันเบิดก่อน
อ๋อ อันเพราะว่าช่วงนี้แม่จัดโปรไหม เพิ่นลดช่วงนี้นะ ถ้าว่าใส่ตัวนั้นหมดก็ใส่ลองเบิ่ง เพราะว่าแม่เลย อันแม่น่ะ ลาวใส่แต่ตัวนั้นเด้ หน้าลาวบ่อันนั้นจักเทื่อ
เดี๋ยวให้แม่ใส่ครีมเบิดก่อน
จ้ะ เพิ่นใส่ดีเพิ่นว่า
ของผู้นี้เห็นคนใส่หลายอยู่
แม่นค่ะ
ถ้าบ่แม่นของนางอันนี้แม่บ่เอาเด้ล่ะ
ค่ะ ครีมกันแดดจิตภักดี แล้วก็อันกับเซรั่มเนาะแม่เนาะ แม่ใส่อันเมื่อคืนนี้เพิ่นเพิ่งเอาเซรั่มเอามาให้เพิ่นใส่ เป็นจั่งใดใส่ครั้งแรกแม่ เซรั่ม
ก็ดีนะ นุ่มดีนะ ชุ่มชื่นแหม
บ่ มันใส่แล้วมันแห้งเร็วแม่นบ่
แม่น เซ็ตโตในโตเลย มันเซ็ตไปเลย
เซ็ตไปในโตเลย แห้งซับ ลูบ 2-3 บาทก็แห้งซับเขาเลย เพิ่นใส่ทุกมื้อ ใส่ทั้งเช้าทั้งแลง อาบน้ำล้างหน้าแล้วก็ใส่ เอา ไอ้นิ่มบ่ไปเฮ็ดงานบ่
โอ้ย จะได้หยังอีกงานก็ได้
เจ้าหมา ดู
ว่าให้หมา
ว่าให้หมาค่ะ บ่ได้ว่า นี่ค่ะ เอา นั่นจะเป็นที่อาเดือนเนาะ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
ที่เดือนสกาว ที่เดือนสกาวเนาะ เพิ่นกำลังปลูกต้นไม้ไว้ ผู้ใดจะสั่งจองครีมเนาะค่ะ ชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นชุดละ 1,100 บาท สั่งจองมาได้เด้อค่ะเนาะ หมดหน้าหนาวหรือว่าหมดเดือนนี้ไปแล้วจะขึ้นราคาคือเก่าเนาะค่ะ 1,200 บาทเนาะ ช่วงนี้ลดไปตั้ง 100 บาท ผู้ใดอยากได้สนใจทักมาด่วนๆค่ะ ส่วนครีมกันแดดก็ 300 บาท รวมทั้งปลายทาง เซรั่ม 800 บาท รวมทั้งปลายทาง อีกวันที่ 25 เด้อ 25 ลิปสติกจะมาเด้อค่ะ 25 ลิปสติกจะมา แล้วก็อีก 26 27 อีก 2-3 มื้อพุ้นละจั่งสิมาฮอดแม่เพ็ญเนาะ ก็จะประมาณ 30 พุ้นละเนาะ จั่งสิได้ของค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาจองมาได้ค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาเอฟซีไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะ ว่ามื้อนี้ฮานอยของพี่พหัส ของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชจะได้ตัวใดกัน เมื่อวานนี้มีผู้ใดหมานเนี่ยค่ะ แม่เพ็ญซื้อเลข 9383 เลขออก 6373 โอ้ย เสียดายแฮงค่ะ เนาะ เลขออกฉุยหน้าฉุยหลังอยู่ แต่ว่าแม่เพ็ญจับคู่ของอาจารย์ไสวให้ก็เข้าเนาะ เข้าอยู่ค่ะ 03 ค่ะเนาะ เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าติดตามนำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะเนาะ ช่วงนี้วิวบ่ค่อยดีค่ะ
ข้าวอยู่จ้า
นี่ค่ะ เนาะค่ะ กะมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่ามื้อนี้สิได้ตัวใดกันแน่เนาะ นี่ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ครีมค่ะ ครีม ช่วงนี้จัดโปรโต้ลมหนาวเร็วๆ เด้อ ผู้ใดสนใจทักมาได้ค่ะ 1,100 บาทเนาะค่ะ ครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเด้อค่ะนะ เข้ามาอุดหนุนเพื่อให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยนะคะ ผู้ใดอยากผิวขาวหน้าฉ่ำวาวเนาะ ทั้งครีมแล้วก็เซรั่มแล้วก็กันแดดเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีทุกอย่าง แล้วก็สบู่เนาะค่ะ สบู่แม่หรือว่าสบู่เจ๊แดงเนาะ นี่ค่ะ 10 ก้อนขึ้นไปก้อนละ 80 บาท แล้วก็ห้าก้อนขึ้นไปเป็นก้อนละ 80 บาท ส่วนห้าก้อนลงมาก้อนละ 100 บาทเด้อค่ะ สบู่นี่เนาะ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้จัดโปรโต้ลมหนาวกับความสวยความงามของเฮาเนาะค่ะ ครีมชุด 1,100 บาท รวมปลายทางนะคะ บ่มีเก็บปลายทาง บ่มีบวกเพิ่มค่าปลายทางเนาะ 1,100 ถ้วนเนาะค่ะ นี่ค่ะ สั่งจองมาได้ค่ะ ยาบำรุงผู้ชายเนาะ ยาบำรุงผู้ชายก็ 500 บาทเนาะ นกเขาบ่ขัน หรือว่าน้องชายตื่นยากเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็แคลเซียม ยาบำรุงสายตาค่ะ นี่ค่ะ ครบทุกเซตเลยเนาะ ทั้งเรื่องความสวยความงาม แล้วก็เรื่องสุขภาพเนาะ ทักมาหาเฮาได้เนาะ ทักมาหาแม่เพ็ญได้เด้อค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีเนาะ ทั้งสุขภาพทั้งภายนอกแล้วก็ภายในด้วยเนาะ เอาตามนี้ค่ะ ฝากด้วยค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่า เมื่อวานนี้มีของอาจารย์ใดเซียนใดเข้าแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็คือของเซียนเชียงใหม่ค่ะ 3 กับ 4 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 3 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่จับคู่บ่เข้า ของปู่ 40 9 กับ 0 ก็มาที่ 0 จับคู่เข้าที่ 03 น้อย VIP เนาะค่ะ เข้าน้อยหนึ่งค่ะ ของปู่ 40 เนาะ ส่วนของเซียนโคราช 6 กับ 2 ก็มาที่ 6 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ 36 ไม่มีเนาะ 36 ออกสองครั้งเมื่อวานนี้เนาะ 36 63 ค่ะ ส่วนของพี่พหัส 8 กับ 2 ก็มาที่ 8 เนาะ นี่ค่ะ 85 บ่มีเนาะ มีแต่ 84 ค่ะ เอามาเอาแนวทางฮานอยของวันนี้กันเลยเนาะ วันนี้ค่ะได้มาแล้ว แต่ว่าของปู่ 40 ยังบ่มาเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งว่าถ้ามาแล้วจะลงพร้อมของอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพ แม่หลิวเซียนศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้เอาของสามเซียนไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ฮานอยวันที่ 3 ธันวาคม 2566 เนาะ ของพี่พหัสค่ะ ฮานอยวิ่งรูด 0 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 รอง 4 เนาะ จับคู่ให้ 03 04 05 06 43 45 46 48 เนาะ เน้นที่ 03 04 แล้วก็ 43 45 ค่ะ เนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่พหัสให้มาวิ่งรูด 0 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 รอง 4 เนาะ จับคู่มาให้ 03 04 05 06 43 45 46 48 เน้นให้ที่ 03 04 43 แล้วก็ 45 เนาะ นี่ค่ะ ได้ของพี่พหัสแล้ว ไปต่อค่ะ เซียนเชียงใหม่วันนี้ให้มาฮานอยเนาะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ให้มาวิ่งรูด 2 กับ 3 วิ่งรูด 2 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นให้ที่ 2 รอง 3 เนาะ จับคู่มาให้ 23 26 27 28 34 38 39 30 เน้นให้ที่ 26 28 แล้วก็ 38 30 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นให้ที่ 2 รอง 3 จับคู่มาให้ 23 26 27 28 ค่ะ แล้วก็ 34 38 39 30 ค่ะ เน้นที่ 26 แล้วก็ 28 38 แล้วก็ 30 เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่กับพี่พหัสได้แล้ว มาต่อของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชวันนี้ค่ะ วันนี้ของเซียนโคราชให้มา วิ่งรูด 1 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นให้ที่ 1 รอง 0 เนาะ จับคู่มาให้ 12 14 16 18 ค่ะ 02 04 06 08 ค่ะ เน้นที่ 14 แล้วก็ 16 04 แล้วก็ 06 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 0 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นให้ที่ 1 รอง 0 จับคู่มาให้ 12 14 16 18 02 04 06 08 เน้นที่ 14 16 แล้วก็ 04 06 ค่ะ ฮานอยวันที่ 3 เนาะ ของสามเซียนค่ะ ของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเด้อค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอานำกันค่ะ ของสามเซียนเนาะค่ะ ประจำช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วแคปหน้าจอเอานำกันเด้อค่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะ ของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเนาะ วันนี้ขอให้ปังๆ เนาะค่ะ FC วันนี้ขอให้ทุกคนโชคหมานเด้อเนาะค่ะ แก้มือให้ได้เด้อค่ะ FC แม่เพ็ญกะจุกมาหลายเนาะ จุกหลายคักนะคะ แล้วก็วันนี้ฝากคือเก่าค่ะ บ้าน ร้านตำไทยตำลาวของเฮาเนาะค่ะ คือเก่า บ้านร้านเก่าเจ้าเดิมเนาะค่ะ เพราะว่าร้านนี้แม่เพ็ญใช้บริการมาอยู่ทั้งเป็นปีแล้วเนาะค่ะ ใช้ดีเนาะ เพิ่นกะใจดีพร้อมเนาะ ถ้าว่าช่วงหนึ่งช่วงใดที่เพิ่นลูกค้าหลาย เพิ่นก็อาจจะส่งให้เฮาช้าแหน่เนาะ ก็ใจเย็นๆ กันเนาะค่ะ เอา ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะ ทักไลน์มาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญตั้งกลุ่มมา เวลาแม่เพ็ญบ่ได้เฮ็ดคลิป แม่เพ็ญก็จะลงในกลุ่มไว้ให้เนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญอาจจะบางเทื่อไปนั่นไปนี่ติดธุระ บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะ ก็จะลงในกลุ่มให้ค่ะ <coughs> ส่วนผู้ใดติดตามเพจของพี่พหัสทางเพจเฟซบุ๊กเนาะค่ะ เลิกติดตามได้เลยเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นเพจปลอมเนาะค่ะ เป็นเพจปลอมทุกตัวเลยเนาะ เพราะว่าพี่พหัสบ่มีเพจแล้วเนาะ แล้วก็มีแค่ทาง YouTube ช่องทางเดียวของพี่พหัสก็คือช่องพหัสคนเดิม แล้วก็ช่องพหัส channel เนาะค่ะ ทาง YouTube อย่างเดียวเด้อ ผู้ใดที่เบิ่งทางเพจ ให้เลิกติดตามได้เลย เพราะว่าเป็นเพจปลอมแล้วก็มิจฉาชีพเนาะ มาตั๋วขายเลข มาตั๋วขายลอตเตอรี่ให้เนาะ มีหลายๆ คนตกเป็นเหยื่อแล้วเด้อค่ะเนาะ ให้ถอนตัวเร็วๆ เนาะ ผู้ใดมีพี่มีน้องที่ว่าไปติดตามทางเพจ บอกต่อกันด้วยเนาะ บอกต่อกันด้วยเด้อเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ